สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าหน่วยสวัสดีค่ะ
น้าหนุ่ยสระบุรีครับ FC เนาะมาติดตามอีกครั้งหนึ่งครับโค้งสุดท้ายครับ FC ฝันว่ายังไงครับน้าหนุ่ย
ฝันเห็นปู่ฤาษีครับ ปู่ฤาษี
ปู่ฤาษี
ปู่ฤาษีตาไฟครับ
ปู่ฤาษีตาไฟเลย
ครับผม
โอ้ รู้ได้ไงครับว่าเป็นปู่ฤาษีนี่ครับ
ก็ ไปไหว้พระครับผม
ครับ
ตอนคืนตกดึกมา ใกล้วันหวยออกก็ไปไหว้พระ
ครับ
ก็มีรูปนะครับมีรูปภาพนะครับปู่ฤาษี
ครับ
มีรูปภาพปู่ฤาษีตาไฟ
ครับ
ก็จุดธูปไหว้จุดธูปไหว้
อืม ครับ
ตกตอนคืนมาก็ฝันเลย
ครับนี่ไปจุดธูป ไหว้ขอพรหลวงปู่พระเนาะ
ครับผมไหว้พระจุดธูปไหว้พระไหว้ปู่ฤาษี
ครับ
ไหว้พระ
ไหว้รูปภาพ
ครับผมไหว้รูปภาพนะครับ
ครับ
รูปภาพ ตอนคืนก็มาก็ฝันเลย
ฝันเลยฝันเห็นเลย
ฝันใช่ฝันเห็นแกเดินมาครับ
แรงเนาะ ครับผม
ฝันเห็นแกเดินมา ก็บอกจะมาให้หวยครับเดินมาจะมาบอกหวย
อืมจะมาบอกหวย
ครับผม เดินมาจะบอกหวย
อืม ปู่ฤาษีตาไฟนี่เป็นลักษณะไหนครับน้าหน่อย
ก็เป็น นุ่งผ้าลายนะครับ
นุ่งผ้าลายเสือเลย
ครับผมนุ่งผ้าลายเสือ
โอ้ ครับผม
มี หัว นั่น
อืม มีแหลมๆแล้วเนาะ
ครับ
เหมือนกับรูปภาพเลยเปล่าครับ
เหมือนกับรูปภาพเลย
อืมครับผม
ออกมา ยืนเทเลอร์นะครับ
อืมยืนเทะเลอเลย
ครับผมออกมายืนเทเลอร์
อืมครับผม
บอกเอามาจะมาบอกหวยให้งวดนี้เอาไปแทงเลย
อืมครับ
บอกหวยให้
บอกสองตัวหรือสามตัวล่ะครับน้าหน่ย
บอกสองตัวครับผม
สองตัวเนาะ
บอก ชี้ไปหนุ่มเลยชี้ไปผนังบ้านครับ
สีใส่ผนังบ้านเลย
ครับชี้ไปผนังบ้านว่าเดี๋ยวจะเขียนให้
โอ้เขียนให้เลย
แกก็หยิบไอ้
ครับ
ฐานนะที่ฐานนะครับ หยิบที่ฐานมาเขียนให้550เลย
อืม 550
550 สองตัวครับ
โอ้ 50สองตัว
ครับผม
อืมก้อนขี้ถ่านไฟเขียน
เอาก้อนที่ฐาน
ครับ
เขียนติดฝาผนังบานเลย
โอ้ครับผม
ตัวเบิ่มเลย
ครับผม สามหือครับ
เขียน ครับเขียนเสร็จแล้วแกก็นั่นมันจะบอกเอางูเนี่ยไปแทงเอา
อืม
งูนี่ไปแทง
งวดนี้ไปแทงเอาเนาะ50เนาะ
ครับผม 50
วันที่ 16มิถุนายนพศ2567ครับ ผีนางไม้มาหาไหมครับผีนางไม้
ผีนางไม้ก็มาบอก หวย21 ครับผม
โอ้ 21 โอ้ยังเป็นตัวเดิมเนาะ
ครับ ครับผม
ผีเมตานีล่ะครับ
ผีแม่ตานีก็มา256แล้วครับ ตัวเก่าครับ
256 ครับ 256
กับ27ครับ
ตัวเดิม
ครับตัวเดิม
อืมเพิ่มเติมขึ้นมาคือปู่ฤาษีตาไฟ
ครับปู่ตีตาไฟผมไหว้พระเมื่อคืนครับ
ครับน้าหนุ่ยสระบุรีของเราครับ FC เป็นผู้ที่มีเซนส์เนาะครับเนาะ ขอให้มีโชคใหญ่ครับน้าหน่วยครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อ๋อไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วโอ้
นี่โค้งสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้หวยออกแล้วครับ
โค้งสุดท้ายครับผมพรุ่งนี้หวยออก
ครับพรุ่งนี้หวยออก
อันนี้โค้งสุดท้าย
ครับผมโค้งสุดท้ายเลย
ครับผม อ้าวครับ FC เดี๋ยวสิจดตัวเลขของน้าหน่วยของเฮาไว้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานครับ FC ครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ
ให้ร่ำให้รวั
บ
น้าหน่วยขอบคุณค่ะ
ยครับผมให้ร่ำรวย
นี่นะคะธรรมชมเลขของน้าหน่วยค่ะธรรมชม ปู่ฤาษีตาไฟเขียนเลขให้50ผีนางไม้นั่นบอก21ผีตานี่บอก256แล้วก็27ค่ะธรรมชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้าหนุ่ยนะคะเนาะประจำงวดวันที่16มิถุนายนพศ2567ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้ามี3ดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่นะคะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชมข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมมาทรงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ